หยองเอ้ยบักหยอง ขัดลาบกูคักคัก ใส่บาตรก็บ่ได้ใส่ มีแต่เข่า ลาบก็บ่มี ดอก รถน้ำก็บ่ทันมาส่งเฮ้ยเครียดแห้งเอ้ย เหนื่อยเด้อ ไอ้ท่าจะได้แจ
อีกท่านอีก
อีก
ครับ
บักหยองเอ้ยบักหยอง ขัดลาบคูคักคัก สิใส่บาตรก็บ่ได้ใส่ มีแต่เขา บ่มีลาบดอก รถส่งน้ำก็บ่มาส่ง เฮ้ยเครียดแห้งเอ้ย
สวัสดีแจ๊
สะได้แจ
เฮ้ยไม่ได้ผมฟังอ่ะเอาสวัสดีแจ๊ด้วยเด้อ
ทุเจ ยังหน้าสะได้แจสะได้แจ
ยังน่าสวัสดีแจ๊
อย่างนั้น
จริงๆนะอันทา
อันทาเฮ้ยสะได้แจ
ท่านเอาไม่ท่านโอเคไม่ท่าน
อันทาเฮ้ย
โอ้ยให้คอมเมนต์มาเล่าเลยพี่น้องเอ้ย
บักหยอง
มา
บักหยองเฮ้ยบักหยอง ขันลาบกูคักคัก สิใส่บาตรก็บ่ได้ใส่ สิมีแต่เขา ลาบก็บ่มีดอก
สิมีแต่เขาไม่ได้ท่านมีแต่เขา
โอเค
โอเคไปว่ากัน
มีแต่เขา ลาบก็บ่มี
โอเคเริ่มใหม่เลยท่าน
ดอก บักหยองเอ้ยบักหยอง ขันลาบกูคักคัก สิใส่บาตรก็บ่ได้ใส่ มีแต่เขา บ่มีลาบดอก เฮีย
เออท่านเนาะ
รดน้ำ
เดี๋ยวตอนท่านหัวเราะเฮ้ยสะดุดแจ มันจะสนุกนะ สะดุดแจ
ไม่เจ็บขาเอ้ยโอเค
โอเคเอาใหม่เลยเลยท่านโอเคมันจะสนุกนะ
บักหยองเอ้ยบักหยอง ขันลาบกูคักคัก สิใส่บาตรก็บ่ได้ใส่ มีแต่เขา บ่มีลาบดอก ถ้าเอ้ยสิได้แจ๊ รดน้ำก็บ่ทันมาส่ง เครียดแห้ง
ไอ้นี่ตา
อันนี้เตอ อันทูเตอ
จะพูดทำไม
บอไอ้นี่เตอบอยันบอยังไงบออันนี้เตอนั่น
อันทูเตอ
อันนี้เตออันนี้เตอมันเขามากเลยคนเล่าก็มากเลย
แต่เจ้าบอกอย่างเงี้ยเขาก็ที่บอกอยู่
ท่านจะพูดไหมอันนี้เตอ
กระ
ไม่ใช่ไหม
กำลังอาปาก ท่านออกก่อน
ท่านนะโอเค
กูเมื่อยตัว
เอาใหม่เลยนะ
โอเคครับท่านเอา ไม่เถียงละ
บักหยองเอ้ยบักหยอง ขันลาบกูคักคัก สิใส่บาตรก็บ่ได้ใส่ มีแต่เขา ลาบก็บ่มีดอก เสได็จแจ๊ อันเนยเตอ รดน้ำก็บ่ทันมาส่ง เสได็จแจ๊ อันเนยนะ อันเนยเตอ ไอ้นี่เต๋ สริยัตนี่เต๋
ผ่านครับท่านผ่านครับผ่าน
มืออื่น
ผ่านสุรินทร์ช่องจอมครับผม
นับสีมือนี่เป็นต้นไปสริยัตสิเว้าเล่าตลอดเด้อพี่น้อง
<laughs>
ตลอดตลอดตลอด
ตลอดตลอดเด้ออันนี้นะอันนี้ซอเฮ้ย
สวัสดีเจ๊
วิซอเฮ้ยซอเฮ้ย
ขมาก็สีใหญ่ค่ะแม่สวัสดีเจ๊
บ่าวบ้านบ้านสวัสดีจ้ะ
เจอกันเนี่ยโอ้ยจุ่มกันเนี่ย
บ้านเจ้าบอกพาเลี้ยงหอย ใครพูดใครพูด
เบาเฮงเบาเฮงเบาเฮงชอบเลี้ยงหอย
บ่าวเฮง ชอบเลี้ยงหอยขาของขาแต่หอย
ฉากนี้เบาเฮงชอบเลี้ยงหอย
ไม่ใช่หอยเฉลี่ยมขึ้นอยู่หน้าเอง
หอยอยู่ได้ขึ้นอยู่ที่หน้า
<laughs>
อุ้ยเอาเอง
ฮะ
หอยเจอรี่เกาะหน้า
อยู่นะมันกินเขาเบิดน่ะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นฉากสุดท้ายครับผมสำหรับพากย์เสียงกะจบเรียบร้อยแล้วครับผม
มาเบิ่งคอมเมนต์บอกเล่า
มาเบิ่งคอมเมนต์เราล่าครับผม
เอ้ยครับเราครับก็อยู่บ่อยพอเว้าได้อยู่ เนาะ
ครับท่านวันนี้ท่านหล่อผิดปกตินะเกลี้ยงเก่า
ใครเนาะใครทักผมท่านโกนหนวดทำไม มีการพิษอีก
ในคลิปเหรอ
ในนี้ทักมาสั่งเสื้อ บอกบ้านๆเดอะดีกรีปึ๊บตั้งติ๊กเกอร์ด้วยแล้วก็
อ๋อ
ประโยคที่สามมาท่านโกนหนวดออกทำไม มันไม่โหดมันอะไรอ้าวผิดไม่ได้ละเพราะฉะนั้นผมจะไม่มีลุคนี้อีกต่อไป ผมจะไม่โกนผมจะไม่ตัด
ท่าน
ผมจะแว็กอย่างเดียว
บอก FC ด้วยบอกพี่น้องด้วย
ครับผม
บอกบ้าน
ก็ฝาก
ภาคเสียงจบเสร็จสิ้นแล้วครับ
FC ครับผมฝาก
บอกไป
FC เบา
แต่ไม่รู้ว่าไหนครับผมต้องรอ
บ้านๆเดอะดีกรี
ปูเสือไว้รอเลยครับพี่น้อง
ทุกท่านนะครับที่
เดี๋ยวสิแจ้งอีกเทื่อครับผม
ยังรอรับชมแล้วก็รอเป็นกำลังใจให้พวกเรา วันนี้ก็เป็นโอกาสสุดท้ายมือสุดท้ายที่เรามาอัดเสียงอัดอะไรเพื่อจะเก็บทุกอย่างให้จบ เพราะว่าใช้เวลามาค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว บวกกับเนาะมันต้องมีความก้าวหน้าในเรื่องของหลายๆอย่างก็เลยต้องเร่งกันสุดท้ายวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายกับการอัดเสียงอัดอะไรทั้งหมด
ทุกอย่าง
ทุกๆอย่างเลยครับทีนี้ก็เหลือแค่ในการที่ทางเทคนิคนิดหน่อยแล้วก็ยังคงจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ครับผม
อาชีวะด้วยไหมท่าน
ครับผมอาชีวะช่วงนี้ก็เป็นภาค2แล้วกันอาชีวะ <laughs> ภาคนี้เอาเทคนิคไปก่อนเนาะ เพราะว่าเทคนิคนี้ไม่ค่อยมีผู้หญิง
ครับผม
นะ จะเป็นบ่าวไง บ่าวบ้านๆ
ท่านยาก็พากเสร็จแล้วเนาะ
ครับผมก็ได้รับเกียรติอย่างสูงครับผม ต้องฝึกภาษาลาวประมาณ3 เดือน
สาม
กว่าจะได้ภาค <laughs> กว่าจะได้
สามเอ้ยท่าน3 เดือนหรือวันนี้
เอาไม่รู้เลยแต่ผมแอบฝึกไงผมไปฟังพวกท่านไง
อ๋อ อ๋อท่านไปแอบฝึกใช่ไหม
ตอนแรกผมไปปุ๊บนั่งฟังพวกท่านคุยกัน
ก็ท่านอยู่กับผมตลอดไง
แหมผมก็ลอง
ก็ผมพูดกับเราอยู่แล้ว
ผมลองคุยแซมดูเป็นบางคำใช่ไหมล่ะเอ้า บอกน้องคิดยังวะที่ผมชอบแซมคุยได้เนี่ยก็คืออยากลองเสียงแล้วก็ฟังแต่ก็พอพูดได้พูดเป็นบางประโยคบางคำครับผม
เออ เจ้าคือจวดแท้
จวดจวดให้หยังคือหยังสนุก เฮ้ยอะไร
สิ่งเดือไงเจ้าคือจวดแท้
สิงเด้ออ๋อที่ชอบทักเราเนาะ
จวดคืออะไรท่าน
เจ้าคือจวดแท้สริยะจวดแท้
สรยะคือจวด
ผมยังถามเลยอะไรคือจวด
นั่นแหละ สมัยเรียนนะ
ไม่เรียน
ไฟฟ้า เจ้าคือจวดแท้สรยะ
รู้แต่ว่าไอ้สริยะ เจ้าคือฟิวขาดเท
โอเคนะท่านเนาะสำหรับฉากของท่านก็พากย์เสร็จแล้วเหลือเบาเฮงเอาเบาเฮงฝากอะไรกับพี่น้องครับฝากเบาเฮงฝากแน่หนังเงาก็จบแล้ว
ครับผมกำลังมื้อนี้ผู้ชายครับผมสีเร่งรีบให้มันเสร็จมื้อนี้ คืออันไหนมันขาดตกบกพร่องตกเรือก็คือมาอัดเสียงใหม่ครับอัดเสียงให้มันสมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ
จากนั้นก็ฝากติดตามเขาเด้อครับผม แล้วสิมีข่าวดีแจ้งหรอก
ฝากติดตามยังครับเบาเฮงเบายังก็
บ่าวบ้านๆเดอะดีกรีครับ
ครับผม
เบาเฮงกะฉากของเบาเฮงกะพากย์เสียงไม่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับผม
ครับ ก็
ก็ฝากพี่น้องให้ ปูสาดปูเสื้อไปถาเลยเนาะเดี๋ยวสิแจ้งไปอีกว่ามือใด
ครับครับ
ถ้าปูไม่ทันก็เย็บก่อนครับช่วงนี้เย็บตัดเย็บเสือสารอะไรก่อนก็ได้ครับเอากกอะไร ก็หากกหาอะไรได้ก็มา
เอาพี่น้องก็ในหนังกับมวนๆกันไปเลยครับพี่น้องหัวรอกันไปเลยครับผมมวนกรุ๊ปทีบครับผม
แต่เรา เอาบางย้องฝากนะ
อ้าวเบาหยองฝากครับผมไปกัน
เมื่อ ทั้งวันวันนี้
บ้านๆหนังแนว อีสานบ้านเฮาอีสานใต้เนาะ
ก็ บอกพี่น้องแน่ว่าจากไหนหนังสี่ ย่ำไหนกะคอยแจ้งกันกะบอกเอาเบาหยองฝากไว้เลยเอา
อ๋อถ้า <coughs> หนังออกมือใดก็เดี๋ยวแจ้งไปทาง หยังทาง
เรียกว่าที่ออกมือใดก็มือนั่นเลย
ทางโลกโซเชียล
ทาง YouTube
ครับผม
เดี๋ยวแจ้งใน
ทางเฟซบุ๊กไง
ใน Facebook แน่ YouTube แน่
ครับผมแจ้งให้ทราบ
อินสแกรมแกรมอีหยังก็
สแกมสแกม
เบาหยองมันก็เล่นไหมพอหมู่
อินสแกม
บ่ค่อยได้
อีหยังก็อินสแกรมแกรม
อินสตาแกรม
อ๋ออินสตาแกรมบอก
เทื่อนึงครับให้พวกครับแล้วละหนัง
แล้วแล้ววะ
แล้วครับ
เบาหยองกับภาคแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ครับผมกับหนังออกยังไงกะคือกันแหละครับผมความคิดเบาหยองกับความคิดเบาเฮงกับว่าปูสาดปูเสือไว้รอคือผมแหละครับผมพี่น้องปูสาดปูเสือไว้รอเลยครับ
ครับบ้านนอกผมมาพูดกับเพิ่นเฮ็ด
เดี๋ยวผมก็จัดไปบุญอยู่ครับ
ครับ
เบาหยองโอเคเนาะ
ครับผมโอเค
ครับผมจะได้กับแจ้งไปครับท่านผู้กำกับครับผม
จุกครับ
ท่านครับผมมีอะไรจะฝากครับท่าน
ฝากพวก ผลงานเรื่องนี้ด้วยแล้วกัน
ครับ
ก็ทำเต็มที่แล้ว แล้ววันนี้วันสุดท้ายด้วย ก็ทำเต็มที่ทำเต็มที่ ทุกคนก็อดหลับอดนอน กันมาหลายคืน
เป็นมีแพนด้าแล้วเนาะท่านเนาะ
เป็นมีแพนด้าครับ
งอมแล้วครับ
แต่ก็รับรองว่าสนุกสนานมากๆ แล้วก็ฮาจริง ๆ เรื่องนี้ฮามากฮามาก
หมวนกรุ๊ปที่ไหม
ไม่แล้ว
สวัสดีเจ๊
สวัสดีแจ๊ไอทาไอซอเตอร์
<laughs> ก็ยังไงท่านนะก็ยังไงก็
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน
โอเคถ้าหนังนี้ จะถึงเวลาออกยังไงก็จะได้แจ้งทาง
ใช่ครับ
ทางไหนท่าน
ก็จะมีทาง Facebook ทาง YouTube ด้วยครับผม ยังไงเดี๋ยวแจ้งอีกรอบหนึ่งแล้วก็
ครับผม
จะมีตัวอย่างหนังเวอร์ชันใหม่มาด้วย
ครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามฝากติดตามครับโอเคฮะ
ครับผมเดี๋ยวผมหันไปหาสรยัตก่อนแล้วกัน
ครับผมก็เมื่อกี้เนาะศิวะบอกว่าอาจจะแจ้งทางเนี่ยก็ส่วนผมก็อาจแจ้งแถวสี่แยกครับผม
สรยัต แจ้ง แจ้งโรงพักได้ไหม
ครับผมแต่ผมว่าแถวสี่แยกครับผมอาจจะแจ้งแถวนั้นไฟเขียวไฟเหลืองอะไรแถวนั้น
อ๋อ ครับ อ๋อ
อาจจะมีป้ายบอกอะไรนะครับ
อ่ะ
จะแจ้งทุกแยกครับผมว่าจะมีเส้นไหนบ้างสายไหนบ้างต้องไปไหนทางไหน นะครับ
สายโทรไหม
สายโทร
สายเอก
นะช่วงนี้ผมไม่ค่อยสายโทรสายแชท
สายปลาร้า
ทันไหมทันไหมสายแชทไม่ใช่สายโทรเดี๋ยวนี้
สายแดงกับสายเขียว
อ๋อผมไม่ใช่บันเดอร์นะไอ้เขียว
หืม
อ๋ออ๋อมีเขียวด้วยอ่ะ
ก็
ครับ
เราก็
ได้ครับก็
ตั้งใจกันมาเต็มที่เนาะ
เราก็จะสนุกสนานอย่างนี้แหละครับไม่ว่า
แต่ผมก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกท่านเนาะเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันมาสู้กันมาจนถึงแบบอดหลับอดนอน
ครับ จน
จนมาหอดจุดมือนี้เลย
ครับผมจนมาหอดจนหนังจบครับผมพี่น้อง
ก็คือ บทเศร้าเรื่องหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าคือมันสุดๆของการทำหนังทำทีมทำทีม
ทำหนังทำทีม
ทั้งทีมเหรอโอ้ยลาออกลาออกลาออกดิ
ครับผมเอาบ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง ไอ้บ่เป็นหยังครับผมเพิ่นเริ่มลาออกแล้วผมเพิ่น
ลาออกไม่ใช่ลา
เขมรครับผมเขมรตกกะครับผมเขมรตกกะเพิ่นอยากบอกเล่าครับ
ครับ ก็สุดๆกับการทำทีมแบบทั้งกลุ่มเพื่อนที่ทำกันมาตั้งแต่2-3 ปีละ แรกเริ่มจนมาสุดท้ายสามารถทำเป็นหนังที่มันมีอรรถรสทุกรูปแบบกับการสร้างแล้วก็ความเป็นตัวตน
แสงสีเสียง
ใช่ครับกับความเป็นตัวตนแล้วก็เราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆแล้วสะสมความเป็นจุดเล็กๆมาจนถึงจุดนี้ก็คือ
ได้หมดครับผม
โตพอที่จะ
ท่าน
กล้าที่จะก้าวไป
หนัง หนังเรื่องนี้บ่าวบ้านเดอะดีกรีของเรากี่ชั่วโมงท่านท่านวะ
ตอนแรกว่าจะลง YouTube อะไรสั้นๆนะครับให้ดูสั้นๆบาง
กี่ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมง 50ครับ
ตอนใช่ไหมพิจารณา
ชั่วโมง 50 ครับผม
บอกประมาณชั่วโมง 50ครับก็
หนังเรื่องนี้
บอก
อาจจะมีบางส่วนบางตอนอาจจะมีในส่วนของ YouTube ก่อนนะครับประเดิมอาจจะเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมเพราะว่า
ตัวอย่างครับผมถ้าหนังจะฉายวันไหนตัวอย่างก็จะแจ้งพี่น้องทางโซเชียล
ครับ ครับก็ตรงนี้
Facebook YouTube
ยังอยู่ในเงื่อนไข
Instagram
นิดหน่อยครับ
ดาวเทียม
<laughs>
ดาวอังคารโอ้ยบอแมน ครับผม
ก็คือยังอยู่ในเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับก็คือถ้า
ครับ
โชคเข้าข้างเราหรือโอกาสดี
ครับผม
เพื่อนๆก็อาจจะได้ดูในโรง
ครับ
ครับทั่วประเทศ
แต่ผมก็ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับผมที่เราอดหลับอดนอน
อันนี้ ครับผม เราสู้กันมาร่วมๆ
ไม่คิด ไม่คิด แม้จะเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่คิดเราก็สู้มาด้วยกัน
ครับ เรามองถึง ความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเราสู้กันแบบบ้านๆเราโดยไม่ต้องมาหวังผลประโยชน์อะไรทั้งนั้น
ครับผม
เอาก่อนเอาให้ทุกคนรู้จักพวกเรารู้จัก ในนามความเป็นบ่าวบ้านๆในวิถีชีวิตอย่างที่พวกผมสร้างกันมาตั้งแต่แรกๆการอยู่แบบบ้านๆของเรา มันมีอะไรมีค่า
แต่รู้สึกว่าหนังนี้4-5 เดือนนี้รู้สึกว่าทีมงานพวกเราพากัน อดอยากกันมากเลยนะ
ครับก็คือยอมอ่ะคือยอมในการที่ว่าเราทุ่มเทกับหนัง แม้กระทั่งคลิปก็ไม่ค่อยได้ออกแล้วก็
กินเกลือกินเกลือด้วยกันละครับ
หลายๆอย่างก็คือเรา
มาเอง กินเกลือกินเกลือด้วยกันละครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาคอยกับเราแล้ว
เรา ก็ขโมยไปขายแล้วไง
มีแกบกับกินแกบแล้วพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างสู่กันมากครับผม
แก้วกินแก้วแล้ว
ครับผมพี่น้องก็ฝากเนาะฮะเนาะ
ก็ ครับผม
ก็ฝากติดตามผลงานครับผม
ก็เป็น มื อสุดท้าย
ของหนังของหมู่เฮาเนาะชาวจังหวัดสุรินทร์ของหมู่เฮา
ครับ ก็ขอเป็นขอให้ช่วยเป็นแรงเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะสนับสนุน
เป็นแรงเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากแชร์
หนังแบบบ้านๆเราผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่า 80%
ฝากแชร์ต่อๆกันไปนะครับเนาะ
ผมเชื่อว่า 80% ก็คือความเป็นบ้านๆเหมือนพวกเราแต่ด้วยหน้าที่การงานของแต่ละคนเนาะที่มีความรับผิดชอบที่แตกต่างกัน ก็เอาเป็นว่าเรา อาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนพวกเราแต่ก็คือช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วกันเนาะอาจจะสานต่อ
เอ้า โอเคครับผม
ในมุมมองและวิถีแบบบ้านๆให้เป็นกำลังใจหายคิดถึงบ้านบ้างอะไรบ้างเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งคนที่ดูเราและคนที่เราดูเนาะเป็นกำลังซึ่งกันและกันครับผมสารยะบ่าวบ้านดีกีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
บ่าวเฮงสวัสดี
ครับผมบ่ให้ครับ
สวัสดีคร
ครับบ่าวย้
สวัสดีครับ
ับ
องสวัสดี
มายัง
มายองสวัสดีครับ
ครับ
ท่านวาครับผมสวัสดี
สวัสดี
จุก้าครับผมสวัสดี
ครับครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมบ่าวน้องครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่น้อง ไอ้เบิ่งมืดบ่ต้องมี
เด็กจองหน้าผม
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องฝากติดตามผลงานด้วยครับเด้อ
นะสวัสดีเหรอครับ
อันนี้สายไหนนี่
นิ่งๆนี่ท่านยาทำ
ครับผมพี่น้องก็ขอฝากติดตาม
ฮะ เบาเฮงเบาเฮงมีการอย่าอีกอะไรเนี่ย
ฝากติดตามผลงานกันด้วยครับเด้อหนังของเขากับ มือสุดท้ายแล้วครับผม
ครับผม
อยู่กันมา 2-3 คืนแล้วครับผมซอยกันตัดต่อเสียง
โลกนี้ เริ่มอยู่ยากจริงๆครับ
เอาให้มันสมบูรณ์แบบครับผมมือนี้ก็ ขอลาและสวัสดีฝากพี่น้องติดตามเป็นแรงและกำลังใจ
ครับผมก็
ต่อๆให้มีแห้ง สู่ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเฮ็ดหนังต่อไปครับผม
ครับผมเรียกรอยยิ้มให้กับัเพื่อนๆทุกๆคนครับ
ขอสวัสดีคร บครับผ ม